สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ มาพบกับคุณครูเบลนะครับในชั่วโมงที่ แปด นะครับ ยินดีต้อนรับนักเรียนสู่ห้องเรียนออนไลน์ในรายวิชาหน้าที่พลเมืองนะครับ ครับเราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับหน่วยที่สอง ความรักชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ เรื่องความรักชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ เราต่อจากชั่วโมงที่แล้วนะครับผม เมื่อชั่วโมงที่แล้วนะครับ เราก็ได้เรียนรู้แล้วนะครับว่าความหมายของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์เนี่ยหมายความว่าอย่างไร ในวันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับความรักชาติ ยึดมั่นในหลักศาสนาเทิดทูนพระมหากษัตริย์เป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยนะครับ ความรักชาติยึดมั่นในศาสนาเทิดทูนพระมหากษัตริย์ สถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ดำรงอยู่คู่สังคมไทยมาอย่างยาวนาน ถือเป็นสถาบันหลักที่คอยโอบอุ้มค้ำชูให้ประเทศไทยเป็นปึกแผ่น และเจริญรุ่งเรืองสืบมาอย่างจนถึงปัจจุบัน ประเทศไทยมีสถาบันหลักคือชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ประชาชนไทยมีหน้าที่ปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดี ด้วยการแสดงและการปฏิบัติตนในการพิทักษ์รักษาชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ความรักชาติ ความรักชาติเป็นคุณลักษณะของคนไทยที่แสดงออกถึงการเป็นพลเมืองดีของชาติ และธำรงไว้ซึ่งความเป็นชาติ ผู้ที่มีความรักชาตินั้นต้องมีคุณธรรมประจำกาย วาจา ใจ คือมีความกตัญญูต่อแผ่นดิน แล้วตอบแทนแผ่นดินโดยการให้ประชาชาติเจริญก้าวหน้าปฏิบัติหน้าที่รับผิดชอบด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและช่วยเหลือการรักษาความสามัคคีของคนในชาติไว้อีกด้วย ถ้ารักชาติเราทุกคนจะทำอย่างไรได้บ้าง ควรเคารพและแสดงออกอย่างเหมาะสมต่อสัญลักษณ์ของชาติ ช่วยเหลือคนในชาติที่ทุกข์ยากหรือประสบความเดือดร้อน ภูมิใจในความเป็นชาติและรักษาวัฒนธรรมอันดีงามของชาติ ปฏิบัติตามหน้าที่ของพลเมืองไทยที่ดีและสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติ ตั้งใจหาความรู้เพื่อนำมาพัฒนาประเทศชาติ รักสามัคคีกันเพื่อนำพาประเทศสู่ความเจริญและความผาสุก รักษาสิ่งแวดล้อมและใช้สาธารณสมบัติ อย่างระมัดระวัง ใช้อย่างรู้คุณค่าและดูแลเอาใจใส่ ไม่ให้ชำรุดเสียหาย นอกจากนี้เรายังสามารถแสดงออกถึงความรักชาติได้ด้วยวิธีต่างๆอีกมากมาย เช่น การใช้สินค้าไทย สินค้าไทยแสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย สินค้าอุปโภคบริโภคเป็นสินค้าที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต เช่น เสื้อผ้า รองเท้า กระเป๋า อาหาร เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องเรือน เฟอร์นิเจอร์ เป็นต้น สินค้าไทยเป็นสินค้าที่ผลิตจากวัตถุดิบในประเทศ โดยแรงงานไทย สินค้าที่ผลิตได้มีคุณภาพดีเยี่ยม หรือเทียบเท่าสินค้าต่างชาติ และมีราคาถูกกว่าสินค้าของต่างชาติ ทำให้คนไทยไม่ต้องซื้อสินค้าในราคาแพง และช่วยทำให้เกิดการหมุนเวียนเงินตราในภาคเศรษฐกิจ นอกจากนั้น สินค้าไทยบางชนิดยังส่งออกไปขายยังต่างประเทศ และที่นิยมมากทำให้เป็นความภาคภูมิใจของไทยอีกด้วย ฉะนั้นการรณรงค์เพื่อให้คนไทยใช้สินค้าไทยย่อมเกิดประโยชน์อย่างมหาศาลต่อคนไทยและต่อเศรษฐกิจไทยอีกด้วย เป็นหน้าที่ของเราทุกคนที่ต้องร่วมด้วยช่วยกันรณรงค์และร่วมมือกันใช้สินค้าไทย เพื่อช่วยสร้างความแข็งแรงและความมั่นคงมั่นคั่ง ยั่งยืนของเศรษฐกิจภายในชาติ การดูแลรักษาโบราณสถานและโบราณวัตถุ โบราณสถานและโบราณวัตถุเป็นสิ่งที่เกิดจากการใช้สติปัญญา ความรู้ ความสามารถที่มนุษย์สร้างขึ้น หรือดัดแปลงทรัพยากรธรรมชาติให้เป็นประโยชน์ต่อตนและสังคมในสมัยนั้นๆ โบราณสถานและโบราณวัตถุล้วนเป็นสิ่งที่มีคุณค่า เป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความเป็นมาและแสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองของชาติไทยที่มีมาตั้งแต่อดีต สมควรที่ต้องสงวนดูแลรักษาไว้เป็นสมบัติส่วนรวม ที่คุณค่าแก่ความภาคภูมิใจของคนในชาติ การดูแลรักษาโบราณสถานและโบราณวัตถุเราสามารถทำได้หลากหลายวิธี เช่น ดูแลรักษาความสะอาดพื้นที่บริเวณโบราณสถานในชุมชนของตนเอง แจ้งเจ้าหน้าที่บ้านเมืองหรือผู้ใหญ่ในชุมชนเมื่อพบผู้ลักลอบทำลายโบราณสถานหรือโบราณวัตถุ เมื่อพบโบราณสถาน หรือโบราณวัตถุชำรุดผุพัง ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้ดำเนินการบูรณปฏิสังขรณ์หรือซ่อมแซม เพื่อให้โบราณสถานและโบราณวัตถุยังคงสภาพเดิม การรักษาสาธารณสมบัติ สาธารณสมบัติเป็นสถานที่หรือสิ่งของที่คนในสังคมใช้ร่วมกัน ไม่ได้เป็นกรรมสิทธิ์ของคนใดคนหนึ่งโดยเฉพาะ เช่น สวนสาธารณะ แหล่งน้ำในชุมชน ถนน เป็นต้น คนในสังคมจึงต้องช่วยกันดูแลรักษาให้สะอาดและทำนุบำรุงให้มีสภาพดีอยู่เสมอ การยึดมั่นในศาสนา สังคมไทยแม้มีความหลากหลายทางศาสนา แต่ก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข เพราะทุกศาสนาสอนให้ศาสนิกชนเป็นคนดี ประพฤติกรรมที่ดี ปฏิบัติตนที่ดี คนไทยไม่ว่าจะนับถือศาสนาใด ควรยึดมั่นในหลักศาสนาของตนเอง และปฏิบัติตนเป็นศาสนิกชนที่ดี เพื่อนำความสุขมาสู่ชีวิตและสังคม เราสามารถปฏิบัติตนเป็นศาสนิกชนที่ดีได้ดังนี้ ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับหลักธรรมคำสอนทางศาสนา เพื่อใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติตนอย่างถูกต้องและเหมาะสม ปฏิบัติตามหลักธรรมและเข้าร่วมในศาสนพิธีหรือพิธีกรรมทางศาสนา เพื่อช่วยให้ในการดำเนินชีวิตมีความสงบสุข ป้องกันศาสนาที่ตนนับถือ โดยการทำนุบำรุงศาสนาให้มั่นคง ทำให้ศาสนาดำรงอยู่ในสังคมไทยต่อไป เผยแผ่หลักธรรมทางศาสนา เพื่อให้ผู้อื่นเกิดความศรัทธาและปฏิบัติตาม ซึ่งจะส่งผลให้เกิดความสุขต่อผู้ปฏิบัติ และเกิดความสุขต่อสังคมโดยรวม การเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์ไทยตั้งแต่อดีตทรงก่อร่างสร้างประเทศ และทรงปกป้องผืนแผ่นดินไทยให้อยู่รอดปลอดภัยมาได้จนถึงทุกยุคทุกสมัย และพระมหากรุณาธิคุณนานับประการที่ทรงปฏิบัติ มีผลให้ชาติไทยเป็นปึกแผ่นเจริญรุ่งเรือง สงบร่มเย็น และเป็นเอกราชมาจนถึงปัจจุบัน สถาบันพระมหากษัตริย์มีความสำคัญต่อสังคมไทย เป็นศูนย์รวมใจของคนไทยทั้งชาติ เราคนไทยจึงควรแสดงออกถึงความจงรักภักดีและเคารพเทิดทูนต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เราสามารถปฏิบัติตนในการเคารพเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ได้ดังนี้ แสดงความเคารพต่อพระองค์พระมหากษัตริย์และพระราชวงศ์ตามระเบียบประเพณีเช่น เมื่อได้ยินเพลงสรรเสริญพระบารมีให้เคารพ ยืนตรง เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆในวันสำคัญที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ รวมทั้งสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ผ่านการเรียนรู้จากนิทรรศการเพื่อแสดงถึงความเคารพและความจงรักภักดี น้อมนำพระบรมราชโอวาทและหลักการทรงงานของพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์มาปฏิบัติในชีวิตประจำวัน สถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์เป็นสถาบันหลักที่สำคัญของชาติไทย ดังนั้นในฐานะที่เราเป็นพลเมืองของคนในชาติ จึงควรตระหนักถึงความสำคัญและตอบแทนด้วยความรักและความภาคภูมิใจในชาติ ศรัทธายึดมั่นปฏิบัติตนตามหลักศาสนา เคารพเทิดทูนและแสดงออก ซึ่งความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยใจอันบริสุทธิ์ ครับสำหรับคุณครูนะครับ ในชั่วโมงนี้นะครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วนะครับ เกี่ยวกับ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ คุณครูก็มีภาระงานนะครับ ดูตาม ในพอยต์เลยนะครับผม ภาระงานนะครับคำชี้แจงให้นักเรียนปฏิบัติตนที่แสดงถึงความรักชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ตามหัวข้อที่คุณครูกำหนดไว้ให้ จากนั้นจดผลบันทึกลงในสมุดนะครับ ที่คุณครูให้มา หนึ่ง การใช้สินค้าไทย สอง ดูแลรักษาโบราณสถานและโบราณวัตถุ สาม การดูแลรักษาสาธารณสมบัติ สี่ การปฏิบัติตนใน ศาสนพิธีของศาสนาที่ตนเองนับถือของไทยพุทธก็ทำของไทยพุทธ ของมุสลิมก็ทำของมุสลิมนะครับ และสุดท้าย ห้า การเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ ทำลงในสมุดเขียนตอบ แล้ว ถ่ายส่งให้คุณครู และอย่าลืมเคลียร์งานเก่าด้วยนะครับ ใกล้จะสอบกลางภาคกันแล้ว และอย่าลืมทบทวนเนื้อหาตั้งแต่ชั่วโมงแรกจนถึงชั่วโมงที่คุณครูสอนอยู่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ หมดคาบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คุณครูขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ